สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับและนี่ก็เป็นการอ่านดวงทั่วไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับผม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับท่านก็ได้นะครับผม และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาเลยผมรายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกด subscribe กดติดตามคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก็ได้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ และสำหรับคนที่กดไลค์หรือกดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe อยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเคครับเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกันย์กันเลยดีกว่าว่าความรักของเขาจะเป็นเช่นไรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนะ คุณเคยรู้สึกเหมือนกับว่าแพ้ใจตัวเองหรือว่ากลัวใจตัวเองไหมครับผมสุดท้ายเราเหมือนกับว่าเราพยายามเอาชนะใครสักคนหนึ่งเนี่ยสุดท้ายแล้วเรากลายเป็นคนแพ้ไหมครับ โอเคครับยิ่งเกลียดมากก็ยิ่งรักมากอะไรเงี้ยเคยเป็นไหมครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกันย์กันเลยดีกว่าครับผมไพ่ใบแรกเป็นไพ่หกไม้เท้านะครับ ผมเลยคิดว่าตอนนี้นะผมคุณเองนะต่อให้มันเวลามันผ่านไปนานแค่ไหนนะคุณก็ยังคงเป็นคุณนะคุณก็ยังรักเขาไม่เคยเสื่อมคลายเลยนะครับผมเหมือนกับว่าเวลาผ่านมานานหลายเดือนแล้วแหละคุณก็ยังติดอยู่กับวันวงเดิมๆยังติดอยู่กับคนคนเดิมนะคุณก็ยังรักเขาไม่เสื่อมคลายเลยไม่มีวันที่จะลืมเขาง่ายๆด้วยนะครับผมถ้าเกิดเขาคนนั้นนะครับผมไม่ได้ตายจากคุณไปนะ พอเป็นไพ่เดทนะครับผมไพ่เดทเข้ามานะมันเหมือนกับว่า มันกลายเป็นที่คุณเองครับผมที่เจ็บปวดแล้วก็รู้สึกเจ็บแล้วก็รู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกผิดหวังครับแต่ว่าความรักของคุณนะคุณไม่สามารถที่จะไปเรียกเขาขึ้นมาจาก จากหลุมศพได้นั่นเองนะครับผมความรักที่มันตายไปแล้วคุณไม่สามารถที่จะ ไปชุบชีวิตมันขึ้นมาได้หรือว่าไปปลุกมันขึ้นมาใหม่ได้นะคุณทำได้เพียงแค่ไว้อาลัยแล้วก็เหมือนกับว่ายืนยืนร้องไห้ยืนเสียใจแล้วก็เหมือนกับว่า ไว้อาลัยให้กับความรักของคุณกับเขาครับผมไว้อาลัยให้กับความรักของตัวเองนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมไพ่ต่อมานะผมเป็นไพ่สองดาบนะครับก็คิดว่าตอนนี้กลายเป็นคุณเองครับผมที่กลายเป็นคุณเองนะฮะที่ชาวราศีกันย์แหละที่กลายเป็นคนเจ็บเสียใจแล้วก็เหมือนกับปวดร้าวซ้ำเติมอยู่หัวใจของตัวเองอยู่แบบนี้เลยเหมือนกับไพ่สองดาบเข้ามาทิ่มแล้วครับผมเข้ามาแทงหัวใจของคุณเลยแหละทุกๆสิ่งที่เขาทำมามันกลายเป็นคุณนะครับผมที่รู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเสียใจมากๆเลยแหละกลายเป็นเหมือนกับว่าคุณมีหลายอย่างเนี่ยที่คุณอยากจะบอกเขาแต่ตอนนี้มันไม่สามารถที่จะบอกเขาได้แล้วเพราะเป็นไพ่ The Tower เข้ามา ทุกอย่างมันพังทลายหมดแล้วนะครับผมแล้วเหมือนกับว่าน้ำตาที่คุณเสียไปเนี่ยเห็นไหมครับฟ้าร้องฟ้าผ่าหมดเลยนะครับเสียงดังก้องมากนะผมน้ำตาแต่ละหยดความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณเจ็บปวดคุณเสียใจเนี่ยเสียงมันดังก้องไปถึงท้องฟ้าเลยนะทุกอย่างมันดังยินถึงท้องฟ้าแล้วมันเหมือนกับว่าพอมันได้ยินถึงท้องฟ้ามันก็เหมือนกับพังทลายไปหมดเลยความรักที่มันเคยแข็งแกร่งเป็นหอคอยเนี่ยมีความมั่นคงเนี่ยทุกอย่างมันพังไปหมดมันพังสลายไปหมดเลยนั่นเอง โอเคครับผมไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่เก้าเหรียญนะก็คิดว่าตอนนี้เหมือนกับว่าคุณอ่ะ ถามว่าคุณโกรธเขาไหมคุณก็โกรธเขานะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าคุณก็ได้เห็นนะครับผมมีภาพของผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะมองคนรักของเขาผมไปมีความสุขกับคนอื่นมีความสุขกับคนใหม่ๆของเขาอ่ะเราก็ทำได้แค่เหมือนกับว่าร่วมยินดีร่วมงานร่วมฉลองเริ่ม ร่วมแบบร่วมอะไรอ่ะร่วมร่วมยินดีกับเขานั่นเองครับผมร่วมงานร่วมฉลองกับเขานั่นเอง โอเคก็เหมือนกับว่าคุณได้ทำแค่ยืนมองเขาครับผมยืนมองเขาเดินกับอีกคนหนึ่งยืนมองเขาคู่กับอีกคนหนึ่งมองเขาเห็นมีความสุขกับอีกคนหนึ่งเลยเราทำได้แค่ดูเขาห่างๆอยู่แบบนี้ก็ได้แต่รู้สึกผิดหวังเสียดายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าถามว่ามันเป็นเพราะอะไรผมบอกเลยว่ามันเป็นเพราะความห่างไกลกันด้วยครับผมคุณกับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นความห่างไกลไพ่สองไม้เท้าเข้ามาครับผมคุณเลยไม่ได้สามารถที่จะดูแลเขาหรือว่าทำกับเขาได้เหมือนเดิมอีกเราไม่สามารถที่จะไป ดูแลเขาได้เหมือนเดิมหรือว่าไปหาเขาหรือไปเจอเขาได้เหมือนเดิมนั่นเองแหละเราไม่ได้คนใกล้ตัวของเขาเลยนะครับผมพอเราไกลกับเขาเนี่ยผมห่างไกลกับกันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีคนใหม่ๆครับผมมาแทนที่คุณนะเพราะเป็นไพ่ของเด็กถือถ้วยเข้ามานะไพ่เด็กถือถ้วยเหมือนกับว่าเขาอะครับผมคนนั้นของคุณนะคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่เด็กอยู่เขาเลยเลือกที่จะเปิดโอกาสให้กับถ้วยใบใหม่ๆครับผมถ้วยใหม่ๆความรักใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหาเขาเสมอเลยนะครับผมเขายังไม่คิดที่จะแบบว่าหยุดอยู่กับใครหรือว่าหยุดนิ่งอยู่กับคุณนั่นเองแหละพอห่างกันไปอ่ะมันก็เหมือนกับว่าใจของคุณกับเขาก็ห่างไกลกันออกไปด้วยนะครับผมก็มีคนใหม่นั่นเองครับผมเข้ามาแทนที่คุณนะพอคุณออกไปจากที่ตรงนั้นน่ะมันก็เหมือนกับว่า มีคนมาแทนที่คุณนั่นเองนะครับผมต่อให้คุณไม่อยากไปต่อให้คุณไม่อยากจะเดินออกไปนะครับผมแต่มันก็ไม่มีที่ให้คุณยืนนะครับผมเป็นคนใหม่เข้ามายืนแทนนะ ต่อให้คุณเคยทำดีเคยดูแลเขาเคยแบบว่า เอาใจใส่เขามากแค่ไหนครับผมแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณได้มามันกลายเป็นความเจ็บดาบที่มันแทงหัวใจของคุณเลยนั่นเอง พบกับเขามันก็เจ็บอยู่แล้วนะครับผมยิ่งห่างไกลกับเขามันก็เจ็บไปอีกเองนั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าเรากลายเป็นฝ่ายที่แบบว่า ยืนดูเขานะผมมองเขาแล้วก็เสียดายความรู้สึกแบบว่า ทำไมเขาถึงทำกับเราได้ลงทำไมเขาถึงไปมีความสุขกับคนอื่นโดยที่ไม่เห็นเราหรอเห็นน้ำตาเราไหมครับผมต่อหน้าเราทำไม ทำอย่างนั้นได้ยังไงเลยนะครับผม ต่อหน้าชาวราศีกันย์นะครับผม เธอทำอย่างนั้นได้ยังไงคุณทำอย่างนั้นได้ยังไงเห็นหรือเปล่าเห็นน้ำตาของเราไหมเห็นความเสียใจความเจ็บปวดของเราไหมขณะท้องฟ้านะครับผมใครยังเห็นเลยนะฟ้าผ่าฟ้าแลบเสียงดังก้องถึงฟ้าเลยนะทำไมคุณไม่ได้ยินเสียงความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจไม่ได้ยินเสียงน้ำตาของเราหรือยังไงแบบนั้นเลยนะครับผม ไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะครับผมคุณเองก็เหมือนกับว่าอยากจะมีอะไรคำพูดมากมายนะผมอยากจะพูดกับให้เขารู้นะอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจนะผมอยากให้เขาได้ยินทุกอย่างเลยแหละว่าคุณรักเขามากแค่ไหนอยากจะขอโทษด้วยนะครับผมสิ่งที่มันเคยไม่ดีต่อกันมาอยากจะกลับไปแก้ไขสิ่งที่มันเคยผิดพลาดด้วยแหละแต่ผมบอกเลยว่าผมตอนนี้มันไม่ทันแล้วจริงๆเพราะเป็นไพ่เดทเข้ามานะผมทุกอย่างมันจบไปแล้วแหละทุกอย่างมันสายเกินไปนะผมที่จะไปแบบ ย้อนกลับมารักกันอีกอะผมมันเป็นไพ่แบบว่าเดทแล้วครับผมไพ่เดทมันตายไปแล้วแหละ มันมันจากเราไปไกลแสนไกลแล้วนะครับผมสุดท้ายแล้วคุณก็เลือกอะไรไม่ได้นะครับผม ไพ่ Temperance นะครับผมบอกเลยว่าคุณนะครับผมเคยเต็มเคยเทหัวใจเคยมอบความรักให้เขาอะทั้งหมดทั้งหัวใจเลยนะผมแต่ผมบอกเลยว่าไพ่ Temperance นะผมบอกเลยว่าคือการอยู่กันแบบมันเหมือนกับว่าความรักที่มันไม่มั่นคงอยู่แล้ว ผมเลยคิดว่าตอนที่คุณตลอดเวลาที่คุณคบกับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเนี่ยครับผมทุ่มเทกับเขามากเลยนะแต่คุณยิ่งทุ่มเทให้เขาเท่าไหร่อะครับผมยิ่งเทน้ำลงไปในแก้วเท่าไหร่อะมันก็ล้นออกมันก็ยิ่งเจ็บเท่านั้นนะครับผมทุกอย่างที่คุณยิ่งทำนะครับผมทุกอย่างที่คุณพยายามทุ่มเทพยายามมอบความรักให้กับเขาดูแลใจใส่เขาก็ ให้สองไม้เท้าแบบนี้เลยนะครับผมหกไม้เท้าด้วยนะพาเขาไปเจอสิ่งดีๆพาเขาไปเที่ยวทุ่มเทกับเขา ต่อให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแลใจใส่แค่ไหนครับผมทำไม่ดีแค่ไงทำดีแทบตายยังไงครับผมสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เลือกเราอยู่ดีนะครับผม สุดท้ายแล้วเราก็เจ็บนะครับผมกลายเป็นคนที่ต้องมาอยู่คนเดียวนั่นเองแล้วไพ่เจ็ดดาบตอนนี้นะผมเห็นไหมครับคุณต้องมานั่งอยู่คนเดียวบนโต๊ะกินข้าวนะไปกินข้าวคนเดียวครับผมแล้วก็ได้นั่งนึกนั่งคิดถึงเขาอ่ะผมคิดถึงวันเวลาที่เคยมีกันและกันเคยไปกินข้าวด้วยกันครับผมยังคงผ่านสถานที่เดิมๆความทรงจำเดิมๆนะครับผม ยังเดินทางอยู่ตรงที่เดิมๆนะที่ที่คุณกับเขาเคยมีกันและกันที่ที่เราเคยคบกับเขาเมื่อก่อนนะครับผมยังคงจำเรื่องราวต่างๆได้หมดเลยนะผมเป็นไพ่เจ็ดดาบเห็นไหมครับ ยังคงจำซ้ำๆได้ทุกอย่างเลยทุกๆที่ที่คุณไปอ่ะ เรากลับเหมือนกับว่ามันหมุนเวลากลับมาให้คุณกับเขาอ่ะผมมีความทรงจำเกี่ยวกับกันและกันเลยนะครับผมเพราะเป็นไพ่หกถ้วยเข้ามา เห็นไหมครับแต่ว่าเห็นไหมครับมันเป็นภาพของคุณคนเดียวนะผมมันแค่ย้อนได้แค่ความคิดนะความทรงจำแค่นั้นแหละครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาคนนั้นของคุณนะครับผมไปเจอคนอื่นแล้วนะครับผมเพราะเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าถือดาบเข้ามาขอโทษครับผมอัศวินถือดาบคือเขาเลือกที่จะเดินออกไปจากคุณนะครับผมเดินออกไปจากคุณแล้วคิดว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ไม่ดีพอนะครับผมคบกับเขาก็มีแต่ปัญหาคบกับเขาก็ทำให้เขารู้สึกแย่คบกับเขาแล้วก็ทำให้รู้สึก drop ลงครับผมมันก็ทำได้เหมือนกับว่าฝากความคิดความคิดถึงของเราไว้นั่นเองอ่ะฝากความรักไว้แค่ตรงพื้นที่เก่าๆแค่นั้นเองครับผมแค่รอแค่ว่าสักวันหนึ่งอะผมก็ผ่านมาตรงที่ตรงเนี้ยเขาก็จะเห็นนะครับผมว่าที่ตรงเนี้ยเคยมีเขากับคุณอยู่ด้วยกันที่ตรงเนี้ยเคยมีคุณกับเขากินข้าวด้วยกันที่ตรงเนี้ยเคยมีความรู้สึกของกันและกันอยู่นะเธอจำได้หรือเปล่าคุณได้คุณทำได้แค่ฝากความคิดถึงฝากความคิดไว้แค่นั้นเองครับผมเพราะเราไม่สามารถที่จะไปดึงรั้งหรือว่าย้อนเวลากลับไปได้แล้วนั่นเองนะเราทำได้แค่คิดอย่างเดียวท่านเองเท่านั้นเองนะครับผม ไพ่ใบต่อมาผมเป็นไพ่สิบเหรียญนะผมก็เลยคิดว่าตอนนี้นะครับผมเหมือนกับว่า คุณทำได้เพียงแค่เหมือนกับว่า ยืนแล้วก็ยิ้มแล้วก็เหมือนกับร่วมยินดีร่วมงานของเขาครับผมให้เขาเหมือนกับว่าเห็นเขามีความสุขของกันและกันนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าตอนนี้เขามีความสุขมากๆเลยนะกับคนรักใหม่ๆที่เข้ามาแทนคุณนะครับผมเป็นไพ่สิบเหรียญเห็นไหมครับมันเป็นความมั่นคงมากๆเลยนะเห็นไหมเขามีทุกสิ่งทุกอย่างครับผมมีเครื่องประดับเขาคิดว่าคนรักของเขาคนใหม่ของเขาเนี่ย ตอบโจทย์มากกว่าคุณนะครับผมมันก็ชาวราศีกันย์คุณไม่พอครับผมคุณไม่คุณทุ่มเท่าไหร่คุณก็เจ็บเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคนนั้นเห็นไหมครับเขาได้ความรักเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วแหละเขาได้ความมั่นคงในเรื่องของความรักได้ทั้งความสุขไปด้วยผมเลยคิดว่าตอนนี้นะผมชาวราศีกันย์คุณค่อนข้างที่จะผิดหวังแล้วก็เสียใจในความรักจริงๆแหละสิ่งที่คุณพยายามทุ่มเทเท่าไหร่นะผมคุณยิ่งทุ่มเทหนึ่งล้านบาทอย่างเงี้ย คุณก็ได้ความเจ็บเข้ามาหนึ่งล้านบาทนะครับผม คุณทุ่มเทร้อยร้อยล้านหรือว่าทั้งใจเนี่ยคุณก็ได้ถูกทำลายทั้งหัวใจเช่นกันนะครับผม ก็เลยคิดว่าสิ่งที่คุณได้กลับมาเนี่ยมันก็คืออย่างที่ผมบอกครับทุ่มเทเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บเท่านั้นเลยนะ ไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะผมก็เลยคิดว่าชาวราศีกันย์นะคุณเองตอนนี้อยู่ไพ่เก้าเหรียญด้วยคุณทำจริงอะถ้าเกิดคุณไม่ต้องไปมองคู่รักของคู่ของคนเก่าๆของคุณเนี่ยไม่ต้องไปมองเขามีความสุขกันเนี่ยผมบอกเลยว่ามีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะครับผมเข้ามาจีบคุณนะเป็นภาพของอัศวินถือเหรียญเห็นไหมครับเป็นภาพของคนค่อนข้างหน้าตาดีนะค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่เราด้วยอยากให้เรามีความสุขอยากให้เราหลุดพ้นนะครับผมไพ่เขามาเห็นไหมครับเขาถือเคียวของยมทูตเข้ามาด้วยนะก็เหมือนกับว่าเห็นไหมเขาจะมาชุบชีวิตความความรักที่มันตายไปอะครับผมความรักที่คุณรู้สึกผิดหวังสูญเสียเสียใจอะครับผมเขาเหมือนกับว่าเข้ามาพูดคุยกับคุณพยายามแบบว่า ให้คุณหลุดพ้นจากความเจ็บปวดความเสียใจให้ได้เลยแหละขอเพียงแค่คุณเงยหน้านะครับผมเงยหน้ามามองเขาสักนิดอะคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยคุณก็จะรู้นะผมว่าความรักความสุขอะครับผมมันมันมีโอกาสที่ให้คุณแก้ตัวให้แก้ไขนะครับผมคุณไม่ต้องไปจมอยู่กับความรักที่มันเคยพังทลายไปหรือว่าปัญหา หรือว่าร้องไห้เสียใจให้ท้องฟ้าหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะท้องฟ้าหรือว่าเทวดาเขาได้ยินเสียงหรือเขาเห็นใจหรอครับผมมันไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้แล้วนะเพราะว่าต่อให้คุณร้องไห้ครับผมท้องฟ้าเสียงดังก้องฟ้าแค่ไหนก็ตามแต่ว่าคนรักของคุณเหมือนกับว่าเขาไม่เห็นคุณนะผมเขาไม่สนใจเลยด้วยเห็นไหมครับเขาก็ยังมีความสุขกันอยู่เห็นไหมครับผม ก็เลยคิดว่าชาวราศีกันย์นะครับผมคุณไม่ต้องไปนั่งร้องไห้หรือเสียใจแล้วนะคุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองอ่ะแค่คุณเงยหน้ามามองครับผมคุณอย่าไปมองภาพความทรงจำเก่าๆอย่าไปมองภาพจำนะครับผม อย่าไปจำภาพที่แบบว่ามันลบไปแล้วนะครับผมผมแนะนำว่าไม่ควรจะมองย้อนไปนะสำหรับชาวราศีกันย์นะเพราะทุกอย่างมันสายไปแล้วทุกอย่างมันตายไปแล้วจริงๆไพ่ Tower ไพ่ Death เข้ามามั่นใจว่าจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจบแน่นอนเขาไม่กลับมาแล้วนะครับผม ไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกันย์นะครับผมเป็นไพ่ It Away Tea Time นะตอนนี้คุณเหมือนกับว่าต้องใช้เวลาในคุณให้เต็มที่แหละคือคุณควรจะใช้เวลาของคุณเนี่ยมีความสุขกับคุณได้แล้วคุณไม่ควรจะแบบว่าปล่อยให้เวลาทุกอย่างมันแบบมีจมอยู่ความเจ็บปวดจมอยู่ความเสียใจอะ เวลาตอนนี้เหมือนกับเวลาของคุณแล้วนะผมมีเวลาแก้ไขอีกมากมายเลยแหละมีสิ่งที่ทำให้คุณน่ะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วคุณก็มีเวลามีโอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม Eldest Moment นะครับทุกอย่างมันจบไปแล้วนะแต่คุณเนี่ยต้องเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะผม Repetition นะครับผมเหมือนกับว่าคุณต้องเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแล้วคุณก็ต้องทำให้มันมีโอกาสแก้ไขมีโอกาสแบบใช้เวลาในอนาคตใช้เวลาในตอนนี้ให้มันดีที่สุดมีความสุขกับมันให้ได้นั่นเอง โอเคครับก็เลยคิดว่าชาวราศีกันย์นะผมคุณอย่าไปยอมแพ้กับความรักที่มันเคยพังทลายลงไปแล้วอย่าไปเสียใจกับความรักที่เหมือนกับว่าเสียใจกับความรักที่มันแบบว่ามันจากเราไปแล้วมันก็ตอนนี้เขากับอีกคนนึงมีความสุขด้วยนะคุณก็ควรเหมือนกับว่าร่วมงานร่วมยินดีกับเขาเถอะครับผมให้มันเหมือนกับว่า เราก็ควรแบบว่าสมน้ำหน้าตัวเองครับผมสมน้ำหน้าความรักตัวเองนะครับผมที่แบบว่ามันมันให้มันสาแก่ใจให้พอนะครับผมร้องไห้ให้มันพอเลยที่ผมบอกว่าสมน้ำหน้าเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะว่าคุณนะหรือว่าซ้ำเติมคุณนะผมแต่ว่าอยากให้คุณน่ะร้องไห้เสียใจให้พอเลยนะผมทำให้มันสุดๆไปเลยนะแล้วก็ให้มันจบแค่ตรงนี้แล้วผมอย่าไปไออย่าไปเป็นอย่างนั้นอีกเพราะไพ่ขึ้น in the way time อ่ะ คือคุณควรจะผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกมีความสุขได้แล้วผมอยากให้คุณมีความสุขนะผมชาวราศีกันย์ทุกอย่างมันจบไปแล้วแหละแล้วมันก็สายไปแล้วด้วยนะครับผม โอเค แล้วคุณก็กลายเป็นคนเจ็บซ้ำเติมแบบแผลตัวเองนะผมเขาไม่ได้แคร์หรือว่าไม่ได้สนใจหรือว่ามีมีเยื่อใยให้กับคุณเลยมีแต่คุณเนี่ยผมไปมองมองเขาอยู่ยังคงเห็นเขากับอีกคนหนึ่งอยู่เอาแต่ไปตามดูเขาแบบนี้มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยผมกลายเป็นซ้ำเติมความเจ็บซ้ำเติมตัวเองนั่นเองนะครับผม โอเคนะก็ขอใจช่วยชาวราศีกันย์นะครับผมให้คุณเจอสิ่งดีๆนะผมเปิดใจแล้วก็เงยหน้าเข้ามามองนะครับผมแล้วก็สามารถเป็นเหมือนกับไพ่ Oracle ใบนี้ได้นะครับผมที่เขาแนะนำคุณว่า เริ่มต้นใหม่แล้วก็มีเวลาของคุณแล้วนะทำเวลาที่ที่มันมีเหลือที่อยู่เนี่ยให้มันดีที่สุดทุกอย่างที่มันจบไปแล้วอ่ะความทรงจำที่มันจบไปแล้วอ่ะเจ็บให้พอร้องไห้ให้พอร้องไห้ให้มันเสียงดังก้องฟ้าให้พอนะครับ โอเคแล้วก็ให้มันจบไปนะครับผมโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ